จ้าก่อน จ้าก่อนลูก จ้าก่อน สวัสดีจ้า ประชุมเสร็จแล้ว อุ๊ย อุ๊ย มา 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 อ่ะ น้องเพชร โอ้ย พ่อจำหน้าไม่ได้เลย ใครชื่อเพชรชื่อพลอยนี่ หืม หืม สวัสดีจ้าก่อน
ไม่เอา
จ้า
เอาไม่ได้ หนีบ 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 หนีบ
หืม อุ้ย ใครเนี่ย ใคร อี
มีใครส่งหมูให้เนี่ย
จุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บ อ่ะ ยื้อยื้อยื้อขึ้นมา จุ๊บ โอ้ จุ๊บเนี่ย เออ
เสียเขินขึ้นมาไหนเนี่ย
สุด สุดหัดเหมือนแล้ว ขากะยาวขึ้น
คนหัวจะส่งมา
เอาจุ๊บก่อนลูก น้องพลอย
เสือกเขิน
มาจุ๊บก่อน จุ๊บก่อนครับ จุ๊บ
เซ็กซี่ค่ะ
จุ๊บ โชว์สะดือ โอ้ย
เสียเขิน
เปิดหนึ่ง จ้า
ชกมวยอีกบ่เฮา ชกมวยอีกบ่ เออ เอาตีลังกา ตีลังกา ตีลังกา โอ้ ผู้นี้ตีบ่ได้ น้องเพชรยังตีได้
โอ้ย น้องเพชรตีบ่ได้ โอ้ โอ้ น้องเพชรตี
แม่จ๋า เบิ่ง เบิ่งแม่มาแล้วนั่น แม่ แม่มาแล้ว
แม่มาแล้ว มานะ
ผู้นี้ปอน กำลังปอนคอเบิ่ง เอาเบิ่งแม่นี่ เบิ่งแม่นี่
เอิ้นกันน่ะ
เอิ้นกันน่ะ แม่จ๋า เอิ้นแม่เร็ว ให้แม่เข้ากล้องนำแน่นี่แม่ ให้แม่เข้ากล้อง เออ เออ
โอ้ย โอ้ย ของสิลูก โอ้ย โอ้ย
ป๊าป๊า ป๊า
ครับผม
ป๊า
ครับ
ป๊าป๊า
ครับผม
อันนี้ใคร นี่ใคร นี่ใคร
อัด อัด อุ้ย
เอิ้นแม่ เอาไปป้อนอาร์ตได้ไป ป้อนอาร์ตได้นี่ เอา
มา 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 เอา
นี่ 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 เอาไปป้อนอาร์ต เนี่ยเม็ดหนึ่งนี่ไป
หนูชอบกินข้าวโพดมากเลย
เล้งหน่อยดิ เออ เล้งหน่อยดิ ไป ไป ป้อนเลย โอ้ย เขิน โอ้ย โอ้ย เขิน เขิน
เขินยังไง เขินยังไงคะ เขินยังไง โอ้ น่ารักยังไง
นี่เขิน นี่เขิน
เขินแล้วโชว์พุงบ่
ไปเลย สิไง
ไป
หืม
เอา เอา ไปใส่ปากยังคอยอยู่
หืม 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 จ๊ะเอ๋ น่ารักยังไง
อยู่กันใส่
น่ารักยังไง
โอ้โห มัน ระเบิดใส่กันไหน
เอาเอา เอาเอา
โต๊ดมา
เอาเอาเอา
เขาบอกว่าระเบิดใส่มาโต๊ด
เอา เอาจุ๊บจุ๊บ
เอาไปหอมหอมป๊าป๊าไปหอมป๊าป๊าก่อนเร็วไปหอมป๊าป๊าก่อนหอมป๊าป๊าหอมป๊าป๊าไปหอมหอม
ครับ
ไปหอมป๊าป๊าก่อน
อย่านะอย่า
ไม่เอา
โนไม่เอา นี่เอาไปป้อนเอาไปป้อนป๊าป๊าไปป้อนป๊าป๊าเด้อ
เอาไปหอมไปจุ๊บป๊าป๊าก่อน
ป้อน
กัดมือคนนำสนอ
ป้อนป๊าป๊า
<laughs>
เออ เออ
ครับผม พ่อจ๋าพะนะ
เออพ่อจ๋า
ครับ ครับผม ครับ ครับผม
สมเป็นหอดครับเนาะ เออ กระเป๋ามายังกับป๊าป๊าลืมกระเป๋าไหม